สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม True BMW Genius นะครับ
Lady Enjoy นะคะ อยู่ฝ่ายขาย BMW Platino นครปฐมนะคะ
ครับ วันนี้
วันนี้
เรามาอยู่กันในงานอะไรครับพี่จอ่ย
เรามา ที โรงแรมปาร์คไฮแอทเนาะ
ครับผม
ในงานเปิดตัว BMW i5 นะคะ เป็นงาน closed room นะคะเปิดตัว
โคลูมใช่ครับ
i5 รถไฟฟ้า 100% นะคะ กับ BMW i5
ใช่
ตัวนี้
ตัวนี้ครับก็เริ่มจากคันแรกก่อนนะครับในส่วนของคันนี้ครับเป็นตัวท็อปสุดของ BMW The New i5 เลยนะครับก็คือเป็น
i5 เลย
BMW i5 M60 xDrive นะครับ ตัวนี้
ตัวนี้ขับเคลื่อน4ล้อใช่ไหมคะน้องทู
เป็นขับเคลื่อน4 ล้อด้วยครับแล้วก็มีแบตเตอรี่ขนาด 83.9 กิโลวัตต์อาว ให้พละกำลังสูงสุดอยู่ที่ 601 แรงม้าเลยครับพี่จอย
600 กว่าแรงม้าเล่ยอ่ะ
ใช 0ถึง 100อยู่เพียงแค่ 3.8 วินาทีเท่านั้น
นี่เดี๋ยวเรามารูปลักษณ์ภายนอกกันนะคะ
ใช่ครับ ตัวรูปลักษณ์ครับในส่วนของบริเวณด้านหน้านะครับมาพร้อมกับหน้ากระจังที่เรียกว่า
นี่เลย
Illuminate Iconic Glow นะครับเวลาที่เราวิ่งไปตอนกลางคืนตรงนี้จะมีแสงไฟเป็น iconic ด้วยครับพี่จอย
ที่จะเป็นสีฟ้าวงรอบใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเป็นลงว่าหน้ากระจังเลยนะครับในส่วนของตัวบริเวณไฟหน้าครับเขามาพร้อมกับไฟหน้าที่เป็นแบบ Adaptive LED Full Function ด้วยครับ
ก็คือให้
สูงต่ำ
สูงต่ำ
อัตโนมัติ
แล้วก็ให้ความสว่างมากขับกลางคืน
ใช่กลางคืน
ไม่ต้องกังวลเลย
แน่นอนครับแล้วก็สามารถถ้ามีรถวิ่งสวนกันเขาแหวกหลบให้ได้ด้วยนะครับ
ก็เดี๋ยวเราจะมาบอกก่อนว่าตัวเนี้ยวันนี้มันเปิดตัวทั้งหมด2รุ่นเนาะเป็นตัว
ใช่ครับ
i5 xDrive ก็คือตัวนี้นะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัว eDrive 40 เนาะเดี๋ยวเราดูตัวนี้กันก่อน
e-drive 40 ใช่ครับสำหรับคันนี้เลยในส่วนของบริเวณด้านข้างตัวรถนะครับจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างก็คือด้วยความเป็น M ครับพี่จอยบริเวณด้านข้างนะครับบ่งบอกความเป็น M นะครับเขามาพร้อมกับกระจก mirror แบบนี้ที่เป็นรูปทรง M มีครีบเพื่อเพิ่มในเรื่องของหลักพลศาสตร์ aerodynamic ด้วยนะครับ
แต่สวยเลยนะเนี่ย
ใช่แล้วก็ที่สำคัญตัวล้อขนาดขอบ 21 นิ้วลาย M Aero นะครับมาพร้อมกับคาลิเปอร์เบรกดีไซน์ M Sport สีแดง ให้มีความเป็นสปอร์ตถูกต้องใช่ครับทีนี้ในส่วนของบริเวณด้านข้างอีกหนึ่งอย่างก็คือสิ่งที่เปลี่ยนไปจากซีรีส์5ปกติก็คือมือเปิดประตูครับเป็นแฟลต
ติดมากับรถเลย
เรียบร้อยก็คือแบบเรียบไปกับตัวรถเลย
อ๋อ
ใช่ครับ
แล้วถ้าเราเปิดเราก็งัดตรงนี้
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมเราล็อกแล้วก็คือ
เราก็คือใช้ยังคงใช้ Comfort Access ได้เหมือนเดิม
กดตรงนี้ เหมือนเดิมโอเค
นะครับ ในส่วนของหลังคาเป็นหลังคาพาโนรามาด้วยครับ เป็นหลังคากระจกยาวถึง
เป็นกระจกกลาสลุกยาวไปเลยใช่ไหม
ถูกต้องครับ ใช่ แล้วก็
อืม
จุดเด่นความเป็นซีรีส์5ครับ บริเวณด้านข้างโน้มมาพร้อมกับม่านบังสายตา
อื
นะครับ เพื่อเพิ่มความเป็นส่วนตัวแบบนี้ได้อีกด้วยนะครับ
ม
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับ ตรง Hofmeister Kit ครับ พี่จอยบ่งบอกความเป็น
อืม
BMW i5 มีเลข 5 ตรงบริเวณนี้เลยครับ
หรูหรามากเลยนะ
ใช่ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ตัวด้านท้ายเองโดยปกติพอเป็นรถ M ครับ ก็จะมีในเรื่องของตัวสปอยเลอร์ที่เป็น M สีดำแบบนี้ตัดกับตัวรถทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้น
พออืม
ไฟท้ายเป็นรูปทรงแบบ L shape 2 ชั้นแบบนี้เลย
อืม
นะครับ
สวยงามเนาะมันเป็นชุดแต่งมาเลยพร้อมเลยออกรถไปเราไม่ต้องตกแต่งอะไรเลยนะคะออกไปถึงก็คือขับไปได้เลยนะคะ
สวยงาม ใช่ ถูกต้องครับ แล้วก็ในส่วนของการชาร์จครับ
อืม
เรา ในเรื่องของการชาร์จเนี่ย ตัวรถ BMI5 ครับพี่จอย รองรับ AC สูงสุดที่ 22 กิโลวัตต์อาว
อืม
โดยแบตเตอรี่ 83.9 กิโลวัตต์เนี่ยใช้ระยะเวลาการชาร์จประมาณสัก 7 ชั่วโมงเต็มแล้วครับ
อืม
จาก 0 ถึง
อืม
100%ส่วนตัวชาร์จด้วย DC ครับ รองรับสูงสุดอยู่ที่ 205 กิโลวัตต์อาวเพียงแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นไฟเต็ม
พูดถึงถ้าเกิดว่าเราชาร์จที่บ้านก็ประมาณ7
7 ชั่วโมง
ชั่วโมงอืม
นะครับ โดยราวๆประมาณนี้
ประมาณนั้น
นะครับ ทีนี้ในส่วนของภายในครับ
อุ้ย
อลังการงานสร้างมากครับ
สวยมาก
เริ่มจากตัวไฟ Ambient Light ครับ ที่เป็น Interaction Bar สำหรับ BMW i5 รูปแบบใหม่เลย
อืม
พวงมาลัยก็เป็นดีไซน์สปอร์ต พร้อมกับหน้าจอที่เป็นจอยาวเวอร์ชันใหม่ด้วยครับ
อืม
เป็น 8.5
แล้วมันคือใหญ่กว่าหรือว่าเร็วกว่าคะน้องคุณ
คือ การใช้งานมีการปรับเปลี่ยนให้ใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้น มี widget เป็นเมนูคีย์ลัดนะครับ
อืม
สำหรับรถ BM ในอดีตเราอาจจะคุ้นเคยกับปุ่ม Favorite เนาะ
อืม
ในหน้าจอตัว 8.5 นี้มีตัว widget ที่เป็นคีย์ลัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
นะครับ ใช้งานง่ายมากยิ่งขึ้น
เดี๋ยวพี่ลองนั่งซิพี่ขอดูนะว่าเบาะมันนิ่มไหมคะ
ได้เลยครับ
โอ้ยเบาะนิ่ม
เบาะนิ่มมากครับเป็นเบาะ
เบาะนิ่มเบาะนิ่ม
หนังวีแกนซ่าครับเป็นชนิดใหม่ด้วยครับพี่จอย
เออเบาะนิ่มเบาะนิ่ม อืม อุ้ยสวยจังเลยอ่ะปุ่มเนี่ยคือตรงนี้มันไม่มีเป็นแบบเป็นปุ่มนูนเลยนะก็จะเป็นแบบว่า touch screen แบบ
ใช่เป็น
ว่า
touch screen หมดเลย
ไปเลยอ่ะค่ะเออตื่นเต้น
นะครับที่สำคัญครับพี่จอย
มี wireless charge
มี wireless charge 2 ช่อง
สองช่องเออ
นะครับ แล้วก็ปกติแล้ว ซีรีส์5หรือรถระดับ segment แบบนี้เนอะเราอาจจะคุ้นเคยกับเครื่องเสียงที่เป็น Harman Kardon คันนี้ได้เป็น Bowers Wilkins ครับ
เออแล้วก็นี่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 เขาเลยเป็นคริสตัล Swarovski สวยมากเลยนี่อุ้ย
ได้คันเกียร์เป็น Clifton Swarovski แล้ว
ตื่นเต้นนะคะ ไปค่ะ
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นตัวท็อป
เป็นตัวท็อปสุดครับ
เนาะราคา VI Standard นะคะ
standard
จะอยู่ที่
นะครับ ในส่วนของตัวราคา BMW i5 xDrive M60 นะครับ อยู่ที่ 5,599,000 บาทครับผม
พอมาพร้อมกับ VI 4 ปีไม่จำกัดระยะทางนะคะ
ใช่
warranty 4 ปีไม่จำกัดระยะทางนะคะ อย่างตอนนี้นะคะของเราอะค่ะที่พร้อมส่งมอบจะเป็นตัวนี้นะคะ แต่ว่าเป็นสีดำสีที่โชว์เนี่ยมันเป็นส
สีขาวครับคันนี้
ีขาว ของเราพร้อมส่งมอบได้นะคะ ในเดือนตุลานะ มีแค่1คันนะคะล็อตเนี้ยมันมาคือมันมานิดเดียวแล้วมันก็จะหมด
ใช่
และจะมาอีกทีนึงปีหน้า
ใช่ครับ
ถ้าลูกค้าจองในล็อตเนี้ยที่ได้รับรถเลยนะคะ จะเป็นของเราจะเป็นสีดำพร้อมส่งมอบ
ถูกต้อง
นะคะแถมให้ wall box พร้อมติดตั้งมูลค่า 100,000 บาทให้ไปด้วยเลยนะคะ
ใช่ครับ ก
ในตอน็นี้ตัวนี้
ตอนนี้เนาะ
ปะเดี๋ยวเราไปดูตัว
อีก
e-drive
e-drive
กัน
40 กันนะครับ
ไปค่ะ ขนาดหน้าตาขนาดเท่ากัน
เท่ากันนะครับ แล้วก็สำหรับคันนี้ครับ เป็น BMW i5 eDrive 40 ครับ พร้อมกับมอเตอร์เป็น single motor ขับเคลื่อนล้อหลัง
ก็ ขับเคลื่อนหลังกับเคลื่อน2ล้ออย่างตัวนั้นขับเคลื่อน 4 ล้ออ่ะเราพูดเป็นภาษาให้เข้าใจง่ายเนาะ
เคลื่อน 4 ล้อถูกต้อง ใช่ครับ
แต่ว่าตัวนี้จะวิ่งได้เท่าไหร่
ตัวนี้จะวิ่งได้ 587 โลต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ส่วนตัว M60 วิ่งได้ 521 โล ซึ่งต่างกันไม่เยอะมาก
มันเป็นเรื่องปกติ เพราะถ้าเป็น X-Drive ก็จะขับได้น้อยกว่า
ถูกต้องครับใช่สำหรับคันนี้ครับ
เนาะ
ถึงจะเป็นตัวเพียงแค่ตัวเริ่มต้นเนาะเขายังมาพร้อมกับกล้องรอบคัน สังเกตว่าตรงหน้ากระจังด้านหน้ามีกล้องรอบคัน ตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงบริเวณตรงนี้ครับ ยังมาพร้อมกับที่ล้างกล้องให้อีกด้วยนะครับ
อ๋อ ก็จะเหมือนกับตัว
ใช่
iX
ถูกต้องครับ แล้วที่สำคัญพอเป็น i5 ครับ ถึงจะเป็น eDrive 40 เนอะหน้ากระจังเขาก็มาพร้อมกับ Iconic Glow
อืม
ที่มีในเรื่องของแสงสว่างบริเวณรอบหน้ากระจังเลย
อืมอืม
บ่งบอกความเป็น The New i5 ครับ
เป็น บ่งบอกความเป็นไฟฟ้า electric เนาะไปค่ะ
ใช่ เนาะ
เดี๋ยวเรามาดู
โอเค นะครับ
ไฟ
ในส่วนของไฟครับ ตัวไฟเองก็มาพร้อม LED Adaptive เช่นเดียวกันครับ เป็น Full Function เหมือนกัน
อืม
สูงต่ำออโต้แหวกหลบได้นะครับซึ่งต้องบอกว่าไม่ได้ต่างกันเลยทั้งตัวนี้กับตัวท็อป
อืม อืม
นะครับ ทีนี้ในส่วนของบริเวณล้อครับ ก็เป็นล้อ Aerodynamic ครับ ที่มีขนาดเล็กลงมาจาก 21 นิ้วในตัวนู้นนิดหนึ่งครับ คันนี้ก็จะมาพร้อมกับ Caliper Brake Design M Sport สีน้ำเงินแบบนี้ครับ ตัวล้อก็ขนาดขอบ 20 นิ้ว โอเคครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อ
ไปดูด้านหลังกันเลยแต่ปะ
นะครับ ใน
อันนี้ก็จะมีตัว
มีสปอยเลอร์มาให้เหมือนกันเพียงแค่เป็นสีเดียวกับตัวรถ
เหมือนกันแต่ว่าสีเดียวกับตัวรถเนาะ
นะครับ แล้วก็ตรงโลโก้ก็จะมีในเรื่องของเป็นวงแหวน iBlue นะครับเพื่อบ่งบอกความเป็น
วงแหวนไอ ความเป็น
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้า
และที่สำคัญเลยครับพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายกว้างมากๆครับ
โอ้ยวางถุงก๊อฟได้เลยเห็นไหมคะ
เห็นไหมครับวางถุงกอล์ฟได้สบายเลย
แบตเตอรี่ก็คืออยู่ตรงนี้
แบตเตอรี่อยู่ใต้ท้องรถเลยครับด้านล่างตรงนี้จริงๆ
ใช่ไหม โอเค
จะเป็นช่องเก็บของ
ไว้เก็บของได้อีก
ได้อีกนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าพื้นที่เก็บสัมภาระเองค่อนข้างกว้างขวาง และยังมาพร้อมกับถ้าเรามีกุญแจรถเนาะ kick sensor ได้ด้วย นะครับ
ตัวชาร์จหัวชาร์จล่ะ
โอเค ตัวชาร์จ
ขนาดการชาร์จเหมือนกันกับตัวนั้นไหมคะ
การชาร์จเหมือนกันครับในส่วนของตัวชาร์จ AC รองรับที่ 22 กิโลวัตต์อาวส่วน DC สูงสุดอยู่ที่ 205 กิโลวัตต์อาวเลยครับ คันนี้แรงม้านะครับก็จะย่อมเยาลงมาหน่อยเหลือเพียงแค่ 326 แรงม้าเท่านั้นนะครับ
มันก็จะแลกมากับการที่เราขับได้เยอะขึ้นนะคะขับกิโลได้เยอะขึ้น
ใช่ครับ แล้วก็สำหรับราคาครับพี่จอยมาพร้อมกับราคา 4,999,000 บาทนะครับ ก็
เหมือนกันพร้อมกับถ้าเกิดจองในช่วงนี้รับรถภายในปลายปีนี้นะคะแถม
เหมือนกัน
wall box นะคะพร้อมติดตั้งมูลค่า
ใช่
100,000 บาทไปเลยนะคะ
ถ้าสมมติว่ามีคุณผู้ชมดูคลิปนี้แล้วสนใจสามารถติดต่อได้ช่องทางไหนครับ
ติดต่อได้เลยนะคะที่เบอร์ 0864054540 นะคะ Lady Enjoy โทรมาเลยนะคะแล้วคุณจะไม่ผิดหวังแน่นอนรับประกันไปค่ะอุ๊ยพี่ตื่นเต้นอีกแล้วเพราะมันเป็น
ครับ
Swarovski เหมือนกันเลยดูสิ
ใช่ครับ
อันเนี้ยที่เราตัวเนี้ยที่มาโชว์เนี่ยมันจะเป็นสี
บุ๊กลิ น
Brooklyn Grey นะเบาะมันก็จะเป็นสีดำแต่ถ้ามันเป็นสีขาวสีดำรู้สึกมันจะเป็นสี coffee เหมือนกันเนาะ
ใช่ครับ จะเป็นสี coffee ครับ ใช่ เป็นสี two-tone ด้วยครับ
เนาะ
coffee ตัดสี green นะครับ
เนี่ยพี่ชอบความแพงของมันอะคือมันไม่มีปุ่มนูนเลยมันเป็น
ใช่
touch screen หมดเลยดูสิ
เรียบหรูดูแพงครับแล้วก็เครื่องเสียงมาพร้อมกับ
ใช่
Harman Kardon ด้วย ใช่ครับ
กับราคา4,900,000
999,000 บาทครับ
เนาะ
โอเคก็
ก็
สำหรับวันนี้เนาะเราสองคนคงต้องขอตัวลากันไปก่อน
นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
ครับ
วันนี้ไปแล้วจะไปชื่นชมกับรถ i5 บ๊ายบาย
ครับ